สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวพามาดูทีมงานโทหนึ่งภาคสองครับ ภาคแรกจบไปแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์ยาวเลยแหละ <laughs> ค่อนข้างจะลำบากครับ หน้าฝนลุยกับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ โอ้จับมือกัน ไม่ได้ ครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ น่าจะปีนจานชูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำความรู้สึกก่อน ว่ามันอะละอะไรขนาดนี้เขาจะทำได้ไหมเนี่ยหรือพี่ทำได้ไหม ได้บ่วู้จริงนะปูทางบ่ <laughs> สุดยอดเลยอะยอมรับในฝีมือครับ จันชูว่าทำได้ ภาคสองครับ ภาคแรกจบไปแล้วครับ ภาคแรกก็บาดเจ็บไปหลายคันครับ ภาคนี้น่าจะเอาเจ้าสิบล้อมาวิ่งด้วย หกล้อนี่หายไปหมดแล้ว เหลือไม่กี่คันครับ แต่ระดับจานชูแล้วน่าจะโอเคครับจิ้มดูครับ เอ๊ะมันได้ไหมเนี่ย งานเริ่มหยาบแล้วครับ งานนี้โทนหนึ่งจัดไปครับ จะได้ไหม โอ้ มาตรงนี้รู้สึกว่า เจ้าร้อยสี่สิบนี่ จะเปื้อนหน่อย <laughs> เอาสิบล้อมาครับหรือพี่หกล้อหายไปไหนหมด ยังไม่พร้อมบ่อ๋อหกล้อยังไม่พร้อมครับ เอาสิบล้ออย่างเดียว มา ดูเจ้าร็อกกี้ครับ นี่งานแบบนี้มันต้อง มันต้องสิบล้ออย่างเดียวอ่ะ มันถึงจะอยู่ได้ หกล้อนี่จบเลยนะอืออือ นำเลยครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ แมคโครสามคัน เอส เค สองร้อยกับร้อยสี่สิบแล้วก็ เอ้า ดินด่วนก็มาครับ <laughs> ครับ ไปโอ้ดูควันอ่ะ โอ้ แน่นอนมาก ไหวไหมเนี่ย ขนาดสิบล้อยัง ไม่รอดเลยอ่ะ หกล้อจบข่าวครับ แต่ถ้าปูทางดีๆอ่ะได้อยู่นะ เมื่อวานฝนตกบ่ วานฝนตกบ่
ครับ ตกหนักสามวันแล้ว
สามวัน
ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ได้
<laughs> ได้
ไม่ได้นะ
<laughs> ไปแล้วครับจมตรงนี้แหละ ล้อหน้าจมแน่นอนเนี่ย โอ้ยไปได้เฉยเลย โอ้ยจานชูนี่ ถือว่าประสบการณ์เยอะนะ ค่อนข้างจะเยอะครับ อ้าวจานชายมาลุยกับเขาด้วยอ่ะ จอมหนังเหนียวครับคันนี้ ตั้งแต่วิ่งมาไม่เคยเป็นไรเลยอะ หนังเหนียวมาก สามวันติดต่อกันครับ โอ้เจ้าส้มลายมาอีกเว้ย มาเสริมทัพอีกหนึ่งคันครับ อ่ะ เดี๋ยวดูจานชาย ประลองดูสิ สู้มากเลยครับ เราไม่สามารถเอารถกระบะเข้ามาได้ครับ แต่รถเสียวุฒิมาได้เฉยเลย วุฒิ วุฒิเอารถเข้ามาตรงไหนเนี่ย ขับมาตรงไหน เนี่ยรถเนี่ย ขับมาจากไหน เข้าทางไหนเข้าทางไหนเนี่ย
เข้ามาจากทางนี้แหละ
บ่ เออทำไมมาได้วะ
ตัวอะไร
โฟวินบ่ โฟวินบ่ ว่าแน่นอนแต่ว่า ไม่กล้าเข้ามาเลย
มันลึกป่ะ
ฮะ
ร่องมันลึกป่ะ
ลึก หูอย่างลึกเลย
เข้ามาไม่ได้หรอ
มาเอามอเอามอไซค์มาดิ
ฮะ
มอไซค์มา
จาว่าไง
โอ้ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน โอ้ถลายเลยอ่ะ น่าจะไม่รอดนะ โอ้ งานนี้ บอกเลยครับ ตึง
โอ้เรียกแค่
หกล้อหายไปไหนหมดอ่ะ
วิ่งไม่ได้หรอกหกล้อน่ะ
บ่
รอให้มันแน่นก่อน
อ๋อรอให้แน่นกันบ่ หกล้อหมดสิทธิ์ครับ เฮ้ยให้ขับ ให้ขับส้มลายอ่ะเซตินบ่ โอ้ อันนี้ดันอย่างเดียวครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างเพราะว่าหกล้อวิ่งไม่ได้ครับวิ่งได้คันเดียวคือจานชาย เดี๋ยวไปเลย ทางค่อนข้างจะลำบากครับ